สวัสดีค่ะ พี่บิ๊กน้องบาบอเศรษฐีโชคพยากรณ์กลับมาอีกแล้วค่ะพี่น้องคะกลับมาทำนายดวงรายวันประจำวันที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ฝนแรงแล้วนะคะ แล้วก็ทิ้งร่องรอยความเสียหายไว้พอสมควร ก็จะต้องทำกันไปนะคะ พี่น้องคะนะ แล้วก็รับฟังรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ พี่น้องนะมาคุยกันทุกวันนะ อย่าจิตตกนะคะ เอาแนวทางดีๆที่ไพ่เขาชี้แนวทางไปปรับใช้ ขอบคุณมากๆค่ะ ที่ติดตามรับฟังรับชมมาตลอดนะคะ พี่น้องคะ ขอให้พี่น้องเจริญรุ่งเรืองนะคะ ประสบความสำเร็จในชีวิตนะ ทุกเรื่องนั่นเองค่ะ เอาละ ในวันนี้มาดูพี่น้องวันอาทิตย์กันดีกว่านะคะ ว่าจะต้องระมัดระวังเรื่องอะไรเป็นพิเศษอ่า เป็นยังไงจ้าพี่น้องวันอาทิตย์ค่ะน่าน่าน่าเครียดเครียดเครียดนี่ <laughs> นะคะ <laughs> พอเริ่มที่จะตั้งดีนั้นในวันพรุ่งนี้มีเรื่องตึงเครียดกังวลน่ะนะคะ พี่น้องขานะ ถ้าเป็นแบบนี้เนี่ย ไพ่ ตาช่างขึ้นเนี่ยเกี่ยวกับกฎหมายนะคะ พี่น้องขานะ ใครที่มีพันธะ เรื่องอะไรเกี่ยวกับกฎหมาย ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องการงานหรือในเรื่องของการเงินหนี้สินก็แล้วแต่ ลดความตึงเครียดลงก่อนนะคะ พี่น้องจ๋านะ เราอย่าเครียดให้มันมากประเดี๋ยวเราก็จะไม่มีทางออกในไพ่ใบนี้เกี่ยวกับเรื่องของการทวงถาม ถ้าสมมุติเป็นหนี้สินนะคะแล้วเราก็ต้องเจรจาประนีประนอมนะ เกี่ยวกับกฎหมายเข้ามาเนี่ยนะคะอ่า อย่ามัวแต่กลุ้มอยู่กลุ้มไม่สามารถจะแก้ไขได้นะคะอ่ะใจเย็นๆอย่างนี้เนี่ยแต่ว่าตัวตนเดอะสตาร์ขึ้นดีนั้นก็แสดงว่าเราสามารถจะแก้ไขปัญหาได้ ใครที่มีปัญหาอย่างที่ว่าไม่ต้องกังวลหลักค่ะพี่น้องค่ะน่าหลับให้สบายในวันพรุ่งนี้ค่อยคิดต่อว่าจะต้องทำยังไงนะคะอย่างนี้เลยนะ รวมถึงสุขภาพไม่ค่อยโอเค ระมัดระวังสองเรื่องแหละนะ และมาดูว่าไพ่ยิปซีทักพิเศษเรื่องอะไรดูสิ พี่น้องวันอาทิตย์ พี่น้องวันอาทิตย์ดูสินะคะ The Hangman นะ อาการ น่าเป็นห่วงนะ อย่างนี้นะคะ พี่น้องขานะ ไม่ได้เลยนะ ไม่ได้เลยนะคะแน่โอ้นะ อย่างนี้เนี่ยเราก็ต้องปล่อยวางก่อน หาทางแก้ไข แก้ไขคนเดียวไม่ได้ก็ บริวารเข้าช่วยนะคะ พี่น้องขานะ เราไม่ได้โดดเดี่ยว เราไม่ได้โดดเดี่ยวจำเอาไว้นะสำหรับแฮงแมน ก็เกี่ยวกับเรื่องของกฎหมายพันธสัญญา เรื่องต่างๆนั่นเองค่ะ ในวันพรุ่งนี้แล้วก็วันจันทร์นะ ถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยค่ะอ่ามาดูเลขนำโชคค่ะ มีเลขหนึ่งเจ็ดนะคะสองหนึ่งหนึ่งเจ็ดสองหนึ่งค่ะ พี่น้องวันอาทิตย์ค่ะ ต่อไปมาดูพี่น้องวันจันทร์บ้างนะคะ สำหรับพี่น้องวันจันทร์ทำนายโดยรวมบอกว่า ไอ้ยะ <laughs> ไม่ได้เตรียมนะคะเนี่ยนะโอ้ยการเงินมาละ พี่น้องวันจันทร์ทำนายโดยรวมนะคะเรื่องของการเงินเรื่องของการงานโอเคดีขึ้นหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองในวันพรุ่งนี้ใครรอเงินอยู่ได้เงินนะคะรอเงินอยู่ได้คำตอบใครที่ทำเกี่ยวกับเรื่องของทรัพย์สินที่ดินบ้านช่องมรดก ก็จะได้ธุรกิจที่คิดไว้ลงมือไปบ้างแล้วสำเร็จค่ะพี่น้องวันจันทร์ สาธุ <laughs> สาธุนะคะอย่างนี้เลยนะคะพี่น้องค่ะนั่งสักสามใบนะคะอ่ะหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองใครที่เพิ่งลงทุนทำอะไรนะยังไม่เห็นผลกำไรในวันพรุ่งนี้มารือมาเรื่องก็จะมีเงินเข้ามาละค่ะพี่น้องวันจันทร์ค่ะขอให้เป็นแบบนี้ทั้งสามใบเลยนะทำนายเรื่องเดียวค่ะไม่พูดมากเจ็บคอ <laughs> และมาดูว่าไพ่ยิปซีทักพิเศษเรื่องอะไร The Lover นะคะ The Lover นี่พี่น้องวันจันทร์เรามัดระวังเรื่องของสุขภาพหน่อยนะคะก็จะมีในลักษณะว่าอ่าโรคหวนโรคเก่ากำเริบอ่าว่าอย่างนี้นะคะแล้วก็คงยังดีอยู่มีบริวารคนรักให้การสนับสนุนช่วยเหลือนะคะพี่น้องขานะไม่มีอะไรยกเว้นเรื่องสุขภาพอย่างเดียวค่ะในวันพรุ่งนี้นะคะมาดูเลขนำโชคค่ะมีหนึ่งเก้าแล้วก็หนึ่งหก หนึ่งเก้าแล้วก็หนึ่งหกค่ะพี่น้องวันจันทร์ค่ะต่อไปมาดูพี่น้องวันอังคารค่ะ พี่น้องวันอังคารเป็นแบบไหนอุ้ยหนักเหนื่อยดันไปข้างหน้า <laughs> สิบไม้เท้านะนี่พี่น้องคะอย่ายอมจำนนพี่น้องวันอังคารบอกไม่ยอมจำนนนะคะในวันพรุ่งนี้มีเกณฑ์เดินทางออกนอกพื้นที่นะคะไปทำกิจทำการประสานงานเรื่องอะไรไปทำงานไปหาคนรัก สำเร็จเดินทางปลอดภัยมีโชคลาภนะพี่น้องวันอังคารดวงเปิดค่ะเหนื่อยมามากแล้วนะคะต่อไปนี้ดวงเปิดนะบริวารเกื้อหนุนค่ะพี่น้องค่ะอ่าจัดไปค่ะพี่น้องวันอังคารไม่มีปัญหาอะไรในวันพรุ่งนี้นะและมาดูว่าไพ่ยิปซีทักพิเศษเรื่องอะไรน่า Temperance มีการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงในเรื่องที่อยู่อาศัยบ้านช่องหน้าที่ตำแหน่งการงาน ดีค่ะนะไม่ทำนายมากเรื่องดีค่ะ Temperance นะคะฉะนั้นพี่น้องวันอังคารดวงเปิดค่ะโอเคมาดูเลขนำโชคค่ะหนึ่ง ศูนย์ แล้วก็แปด สี่หนึ่งศูนย์แล้วก็แปดสี่นะคะพี่น้องวันอังคารค่ะต่อไปมาดูพี่น้องวันพุธกลางวันบ้างนะคะ สำหรับพุธกลางวันทำนายโดยรวมบอกว่า แน่ นะคะ เออพี่น้องวันพุธกลางวันมีติดดาบอยู่แล้วก็มีมีความว่าปิดบังซ่อนเร้นอะไรบางอย่างไว้หรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะพี่น้องคะนะหรือแบกภาระ เรื่องใดเรื่องหนึ่งเอาไว้เนี่ยคนเดียวเนี่ยมันมีอยู่เนี่ย นะคะฉะนั้น พี่น้องวัน พุธกลางวันค่ะในวันพรุ่งนี้นี่เขาบอกว่าความลับจะแตกนะ นะอะไรก็แล้วแต่ที่ปิดบังเอาไว้ความลับจะแตกนะคะแล้วก็จะมีปัญหากับบริวารก็คือคนรัก บุตรบริวารและก็คนรักของเราคนในครอบครัว นะถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยพี่น้องขาเนี่ยใครที่เป็นแบบนี้อยู่ วางแผนให้ดีคืนนี้ ถ้าเกิดว่าความลับแตกเราไม่อยาก จะให้ใครเดือดร้อนเราอยากจะรับภาระไว้คนเดียว เราก็ต้องยอมรับในสิ่งที่เราปิดบังเอาไว้ นะคะนี่นะกรณีหนึ่งแต่ถ้าไม่ใช่กรณีนี้นะคะก็คือทำอะไรก็แล้วแต่นั้นเนี่ยก็ให้โปร่งใส นะไม่งั้นเราจะเดือดร้อนทีหลังนะคะพี่น้องค่ะนะ เป็นการรับผิดรับชอบแทนคนอื่นก็ตามนะคะพี่น้องวันพุธกลางวันนะเราก็จะต้องปรึกษาบอกคนรักบอกคนในครอบครัวไม่งั้นแล้ว เกิดเขารู้ขึ้นมาเนี่ยเราก็จะมีปัญหาเราก็จะแก้ไขคนเดียวไม่ได้นะคะพี่น้องค่ะนะทำนายเรื่องเดียวค่ะในวันพรุ่งนี้ใครที่มีอย่างนี้อยู่เนี่ย ก็ขอให้เคลียร์ตัวเองซะด่วนเลยนะคะไม่งั้นแล้วเราก็จะลำบากค่ะแล้วก็ในลักษณะของการ รับผิดรับชอบแทนคนอื่นก็ให้ระมัดระวังไม่ว่าจะเป็นในเรื่องหน้าที่การงานหรือในเรื่องของการเงินก็แล้วแต่นะคะพี่น้องคะและระมัดระวังเรื่องอารมณ์ในวันพรุ่งนี้อารมณ์ร้อนนะอารมณ์ไม่ปกติเพราะฉะนั้นถ้าเกิดอะไรขึ้นในวันพรุ่งนี้นิ่งสงบ สยบความเคลื่อนไหวอย่างเดียวคือพี่น้องวันพุธกลางวันนะและมาดูว่าไพ่ยิปซีทักพิเศษเรื่องอะไรนี่ไงนะกลุ้มอยู่ตอนนี้มีปัญหาหนึ่งอย่างสองอย่างเนี่ยอุ้ยนะพูดไม่ได้นะคะพูดไม่ได้อึดอัดหาทางออกไม่ได้อยู่นะตอนนี้เครียด ฉะนั้น ปล่อยวาง นะอะไรก็แล้วแต่เนี่ยถ้ามันถึงเวลาที่จุดที่มันจะต้อง จะต้องเปิดเผยหรือจะต้องขอความช่วยเหลือ ให้ให้ทำค่ะพี่น้องวันพุธกลางวันนะมันดีแก่ตัวเราค่ะอ่ามาดูเลขนำโชคค่ะ มีเจ็ด หนึ่งหนึ่งแปด เจ็ดหนึ่งหนึ่งแปดค่ะพี่น้องวันพุธกลางวันค่ะต่อไปมาดูพี่น้องวันพุธกลางคืนบ้างนะคะ สำหรับพุธกลางคืนว่าไงคะ อ่าพุธกลางคืนก็ไม่พ้นเรื่องเงินเช่นเดียวกัน เห็นไหมคะนี่เงินเข้ามานะไม่ขาดมือนะพี่น้องวันพุธกลางคืนนะดวงเปิดแล้วแต่ว่าหมุนออกนะคะคือเงินยังเป็นเงินหมุนอยู่และก็ไพ่แนะนำมาบอกว่าให้สมถะสมดุลเศรษฐกิจพอเพียงเงินเกลี้ยงก็ไม่อด <laughs> ว่าอย่างนี้ค่ะพี่น้องวันพุธกลางคืนค่ะแต่ว่าเงินจะเข้ามาอีกนะคะ เข้ามาแล้วก็หมุนออกเข้ามาแล้วก็หมุนออกไม่เป็นไรค่ะอย่างนี้กันแล้วก็บางท่านก็อาจจะไปในลักษณะว่าทำบุญให้ทานปฏิบัติธรรมถือศีลนะหรือไม่ก็การศึกษาอบรมหาความรู้ใส่ตนเองได้ด้วยค่ะสำหรับ ไพ่สามใบนี้นะคะโอเคนะคิดว่าไม่หนักค่ะ <laughs> หมุนไปค่ะพี่น้องค่ะหมุนไปค่ะนะอย่าไปเครียดค่ะมันหมดหาใหม่แล้วก็เน่อ่านะคะปล่อยวางนะ เหตุการณ์ต่างๆนั้นคลี่คลายไปในทางที่ดีและไปถึงดวงดาวคือพี่น้องวันพุธ กลางคืนนะก็ต้องอดทนนะคะอดทนรอแล้วก็ทำปัจจุบันให้ดีที่สุดนะค่ะค่ะอ่ามาดูเลขนำโชคค่ะมีหนึ่งศูนย์ สองเก้า หนึ่งศูนย์สองเก้าค่ะพี่น้องวัน พุธกลางคืนมาดูพี่น้องวันพฤหัสบดีสีแสดสีส้มของป้าหมอเป็นไง <laughs> นี่ฮะโอเคใจร้อนอุ้ยแต่มาเรื่องเงินนะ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 เรื่องเงินนะคะเป็นหลักแล้วก็โอ้ยติดขัดเอ้ยจะหาเงินช่องทางไหนดีนะเนี่ยนะเนี่ยนะเนี่ยนี่ฮะพอได้มาแล้วนี่เงินได้มานี่ก็ฝืดฝืดไม่พอไม่รู้จะใช้อันไหนก่อนดีนะ เออแล้วก็อืมอารมณ์นะคะอารมณ์อย่างนี้เลยนะคะ อันนี้เนี่ยทำนายไปในลักษณะของคนสองคน ก็คือคนที่เป็นเจ้าหนี้ก็เครียด <laughs> ใครที่ให้เงินเพื่อนยืมก็ทวงยากยากลำบากนะใจเย็นๆค่ะใช้ความรักความเมตตานะคะพี่น้องค่ะเนาะเออนะแล้วก็คนที่เป็นลูกหนี้ ก็หาเงินยากยากลำบากที่จะใช้หนี้นะอย่างนี้นะแล้วก็ใช้กับบริวารลูกหลานอย่างนี้ด้วยนะคะแล้วก็สำหรับ The Lover เนี่ยมันเป็นไพ่รักหวน ถ้าทำนายไปในเรื่องความรักความสัมพันธ์น่ะมันจะดีหน่อยยังไงคะ มันจะดีหน่อยก็คือใครที่ผิดใจกันกับคนรักก่อนหน้านี้เนี่ยก็มีโอกาสที่จะหวนกลับมาคืนดีกันใหม่อ่ะเป็นเรื่องดีแต่ ขึ้น เหรียญมาประกบแบบนี้ก็คือเกี่ยวกับเรื่องของหนี้หวน <laughs> ค่าจ่ายหวนกลับมาหนักๆนะอย่างนี้ค่ะสองหวนเลยค่ะพี่น้องจ๋านะอืมไม่เป็นไรหัวเราะใส่มันเลยค่ะพี่น้องจ๋านะเราก็จะได้มีพลังหาทางแก้ไขต่อไปไม่ตายหรอกค่ะพี่น้องวันพฤหัสบดีค่ะ รอดนั่นแหละค่ะแต่ใจเย็นๆร่มๆนะอย่าให้เหมือนไพ่ใบนี้บ้าพลังนะคะเอาแต่ใจตนเองเป็นใหญ่อย่างนี้ไม่รอดนะต้องใจเย็นๆอย่างเดียวค่ะพี่น้องค่ะอืม โอเคและมาดูว่าไพ่ยิปซีทักพิเศษ ว่ายังไงรอดไหม <laughs> รอดค่ะ <laughs> รอดค่ะนะแก้ไขปัญหาได้เรื่องยากๆเรื่องหนักๆพี่น้องวันพฤหัสบดี จัดการได้เป็นอย่างดีค่ะพี่น้องค่ะอืมจบได้สวย <laughs> เอาอย่างนี้กันค่ะมาดูเลขนำโชคค่ะหนึ่งห้าหกแปดหนึ่งห้าหกแปดค่ะพี่น้องวันพฤหัสบดีต่อไปมาดูพี่น้องวันศุกร์ศุกร์ทุกวันทุกวันนี้ พี่น้องวันศุกร์ของป้าหมอแน่ พี่น้องวันศุกร์ของป้าหมอก็โอ้ยขี้เหนียวขี้เหนียวนี่นะคะเริ่มดีขึ้นนี่อบอุ่นดีขึ้นบริวารครอบครัวเกื้อหนุน นะ สี่เหรียญอยู่ตรงกลาง ปิดท้ายด้วย The Moon <laughs> ก็คือเรื่องเงิน <laughs> เป็นปัจจัยสำคัญสำคัญขี้เหนียวยังไงวางแผนยังไงพี่น้องวันศุกร์บอกว่าโอ้ยครูล้มทุกเที่ยวนะเออกะว่าได้เงินมาก้อนหนึ่งนี่เอ้ยหลังจากจัดเรื่องโน้นเรื่องนี้แล้วน่าจะเหลือพี่น้องวันศุกร์บอก ปรากฏว่า ไม่เหลือ <laughs> มันก็จะต้องใช้ออกทางรูโน้นทีรูนี้ทีรูนั้นที เอออันนี้พ่อหมอทำนายตามไพ่นะคะเราเลยคลุ่มนะแล้วก็ที่พูดนี่ก็คือเอาประสบการณ์ตัวเองเนี่ยมามาพูดด้วย ไม่รู้ว่าเป็นแบบนี้ไหมนะคะพี่น้องนะอย่าคลุ่มค่ะพี่น้องค่ะเออออกมารูเดียวเนี่ย ไปหลายรู <laughs> นะบ้านพ่อหมอเรียกรูกันไปหลายรูอ่ะยิงเป็นพลุอย่างนี้เราก็เครียดนี่ไง เอ้ยค่าใช้จ่ายนะคะต้นเดือน ต้นเดือนแล้วก็วันที่ห้า นะเออมันเริ่มที่จะเคลียร์ไม่ได้หรืออย่างไรเนี่ยนะสิ่งสำคัญที่สุดก็คือตัวนี้นะคะ ประหยัดอดออมแบ่งเงินออกเป็นสี่กองนะวางแผนกันใหม่นะคะพี่น้องค่ะนะคือเรื่องเงินสุขภาพด้วยเด้อพี่น้องจ๋านะอย่าเครียดปวดหัวปวดหมองสมองบวมหมดนะคะ ไม่สบายเอานะคะพี่น้องวันศุกร์จ้า มาดูว่าไพ่ยิปซีทักพิเศษเรื่องอะไรแน่ <laughs> เดอะฟูนี่ไงนะ เออมองโลกในแง่ดีบ้างเกี่ยวกับเรื่องการเงินแล้วก็ถ้ามีทางก็เดินทางไปหาเงินไกลๆซะบ้างไม่รู้ไปเอาตรงไหน เออมีทางไปไหมคะพี่น้องวันศุกร์ค่ะออกนอกพื้นที่ไปดีกว่าเว้ยไปหาตังค์ เออถ้ามันมีที่หาไกลๆนี่บอกป้าหมอด้วยป้าหมอจะไปด้วย <laughs> นะคะไปหาตังค์นอกพื้นที่กันหน่อยนะถ้าเป็นแบบนี้นี่ก็แนะนำบอกว่าพรุ่งนี้เนี่ยนะคะพักผ่อนหน่อยนะค่อยคิดต่อนะพักผ่อนไปไหนอะไปเที่ยวไปดูหนังไปพักผ่อนไปคนเดียวไม่ต้องพักเออมันก็จะโอเคมากมายค่ะเอาละไม่มีอะไรหรอกนะอย่าเครียดมาดูเลขนำโชคมีหนึ่งศูนย์สี่แปดหนึ่งศูนย์สี่แปดค่ะพี่น้องวันศุกร์อ่าต่อไปมาดูพี่น้องวันเสาร์ค่ะ พี่น้องวันเสาร์จ้ะ อ่าว่ายังไง พี่น้องวันเสาร์ก็โอ้ยหนักหนักโอ้ยหนักหนักอ่าทั้งเรื่องงานทั้งเรื่องบริวารนะ เรื่องงานทั้งเรื่องบริวารเรื่องคนรักเอ้ยหนักหนัก เนอนะ หนักสาหัสสากันแน่ แต่ไม่เป็นไรค่ะเอาอยู่หนังเหนียวไม่ตายหรอกนะคะนี่ ในวันพรุ่งนี้ก็ใช่ว่าจะได้หยุด ทำงานทำงานใช่ว่าได้หยุด ไม่ได้พักผ่อนนะแล้วก็เครียด <laughs> จิตตกคอห้อยหัวห้อยหัวทิ่มคิดถึงความหลังคิดถึงคนรักเก่า นะ อันนี้ก็คือรักกวนได้เหมือนกันนะโอ้ยปัญหา ที่เคยจบไปแล้วนี่มันก็จะวนกลับมาให้เราได้คิดแก้มันอีกแต่ไม่เป็นไรค่ะมาเถอะปัญหาจะเราก็สามารถที่จะแก้ไขได้นะคะพี่น้องวันเสาร์เพียงแต่ว่าเราอะทำใจเย็นๆร่มๆอย่าไปเครียดกับมันนะ ค่อยๆแกะค่อยๆแก้ไปนะคะพี่น้องคะนะออกทางไหนไม่ได้ก็ออกทางเข้า <laughs> ไม่มีทางออกก็ออกทางเข้านั่นแหละ ทางเข้านั้นความหมายก็คือ กูจะชนนะทุกอย่างที่ขวางหน้าไม่กลัว เออนี่ก็คือเป็นเรื่องจริงนะคะพี่น้องค่ะนะพี่น้องวันเสาร์อ่ะโอเคดูแลสุขภาพของตัวเองด้วยเครียดเครียดทำงานหนักนี่เอ็นข้อกระดูกนะคะพี่น้องขานะแล้วก็ไพ่ยิปซีบอกว่าโอ้ยยังมีคนช่วยเหลืออยู่พี่น้องวันเสาร์มีผู้หลักผู้ใหญ่ช่วยเหลือเกื้อเกื้อหนุน นะและเราก็ สามารถควบคุมสถานการณ์ต่างๆได้ เป็นอย่างดีค่ะพี่น้องค่ะอ่ะไม่ตายรอดค่ะมาดูเลขนำโชคค่ะ แปดหนึ่งห้าสี่ แปดหนึ่งห้าสี่ค่ะพี่น้องวันเสาร์ ค่ะ ฉะนั้นป้าหมอขออวยพรให้พี่น้องของป้าหมอทั้งแปดวันเกิดกินดีอยู่ดีมีสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะและก็ใช้ชีวิตประจำวันอย่างไม่ประมาท กาดไม่ตกนะคะพี่น้องค่ะนะดูแลตัวเองดีๆเด้อค่ะพี่น้องค่ะสวัสดีค่ะ